ประวัติดนตรีสมัยยุคบาโรก ยุคบาโรกนั้นกินเวลายาวนานประมาณ 150 ปี เป็นยุคของความตื่นตัวทางภูมิปัญญาและการใช้เหตุผลเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นยุคของการล่าอาณานิคมและแสวงหาวัตถุดิบเพื่อโรงงานอุตสาหกรรม เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอันเป็นผลมาจากการที่กาลิเลโอค้นพบทฤษฎีว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล มิใช่โลก การค้นพบทางวิทยาศาสตร์นี้ทำให้วิทยาการเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ มีการค้นพบกฎคณิตศาสตร์ และการประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ของนิวตัน ดนตรีในสมัยยุคบาโรกเปลี่ยนแปลงไปจากยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาเป็นอย่างมาก เพลงบรรเลงเริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลาย ผู้ประพันธ์เพลงเริ่มคิดค้นวิธีประพันธ์เพลงแบบใหม่ๆ และมีการพัฒนาเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายและคีย์บอร์ดให้ได้มาตรฐาน การแสดงโอเปร่าครั้งแรกเกิดขึ้นในอิตาลีในปี ค.ศ. 1637 ได้รับความนิยมแพร่หลายไปยังฝรั่งเศส เยอรมัน และประเทศอื่นๆในแถบยุโรป ทั้งในราชสำนักและในสามัญชน ผู้ชมเริ่มอยากชมโอเปร่าที่แต่งเนื้อร้องขึ้นมาใหม่ หรือสะท้อนภาพชีวิตจริงมากกว่าการอุปรากร การประพันธ์เพลงในยุคบาโรกนิยมประพันธ์แบบโพลีโฟนี ซึ่งคือการประพันธ์สองทำนองขึ้นในเวลาเดียวกัน โดยการประพันธ์นี้จะมีลักษณะทำนองเสียงสูง และอาจเล่นคำซ้ำอีกครั้งด้วยเสียงต่ำ เช่นเดียวกับทำนองเสียงต่ำอาจสลับไปเล่นทำนองเดิมอีกครั้งแต่ใช้เสียงสูง นอกจากนี้ยังนิยมประพันธ์ให้เกิดลูกล้อลูกขัด เรียกว่าแคนนอน ซึ่งหมายถึงการเล่นไล่กันของทำนองสองทำนองที่เหมือนกันแต่บรรเลงในเวลาต่างกัน และฟิวก์ ซึ่งหมายถึงเพลงที่มีลักษณะการบรรเลงที่มีการไล่ล้อกันขนาดใหญ่ ในยุคบาโรกเริ่มใช้บันไดเสียงเมเจอร์และไมเนอร์แทนบันไดเสียงโบราณที่เรียกว่าโหมด และการกำหนดอัตราจังหวะความเร็วชัดเจน เช่น เร็ว เร็วปานกลาง หรือช้าปกติ นอกจากในแต่ละบทเพลงจะมีหลายทำนองเวลาเดียวกันแล้ว การทำให้เสียงต่ำหรือเสียงเบสเคลื่อนที่ตลอดเวลานั้นเรียกว่า เบสโซ คอนตินูโอ เป็นลักษณะเด่นของดนตรีสมัยยุคบาโรก เครื่องดนตรีที่นิยมเล่นแนวดังกล่าวคือฮาร์ปซิคอร์ด นอกจากนี้การแสดงนั้นจะอยู่บนพื้นฐานลักษณะตัวเลขในการสร้างเสียง ซึ่งหมายถึงการบรรเลงเครื่องดนตรีเดี่ยวประชันกับวงดุริยางค์ขนาดใหญ่ หรือออร์เคสตรา โดยให้ผู้เล่นเดี่ยวสามารถเล่นแบบด้นสดหรือตกแต่งทำนองในช่วงบรรเลงซ้ำทวนได้ตามความเหมาะสมของผู้เล่นแต่ละคน
ไวโอลิน ไวโอลินนั้นถือกำเนิดในประเทศอิตาลี ในช่วงก่อนเริ่มยุคบาโรกเพียงเล็กน้อย ไวโอลินยุคบาโรกนั้นมีลักษณะแตกต่างจากไวโอลินปัจจุบันหลายประการ ได้แก่ ขนาดความยาวของตัวเครื่อง จะมีลักษณะที่ค่อนข้างสั้นกว่าไวโอลินมาตรฐานในปัจจุบัน ฟิงเกอร์บอร์ด สั้นกว่าไวโอลินปัจจุบันประมาณครึ่งนิ้ว หางปลาจะกว้างและยาวกว่าไวโอลินปัจจุบัน ใช้สายเอ็น ขนาดความหนาปล่องของตัวไม้ไม่เท่ากัน ทำให้เสียงที่ได้ไม่เท่ากับไวโอลินในปัจจุบัน คันชักจะมีน้ำหนักที่เบา ทำให้ควบคุมได้ยากกว่าคันชักในปัจจุบัน ไวโอลา มีรูปร่างคล้ายไวโอลิน แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า นิยมเล่นในวงออเคสตราและวงเครื่องสาย ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากโลกตะวันตก คอนทราเบส มีความสูงประมาณ 72 นิ้ว ริคอร์เดอร์ เป็นเครื่องดนตรีที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดประเภทหนึ่งในดนตรียุคบาโรก ในช่วงกลางและปลายยุคบาโรก ก่อนที่จะถูกแทนที่โดยฟลุตอย่างสิ้นเชิง ในช่วงต้นยุคคลาสสิก ริคอร์เดอร์เป็นที่นิยมในทั้งการบรรเลงเดี่ยวและกลุ่มเครื่องวงดนตรี โดยเฉพาะดนตรีประเภทไตรโอโซนาตา ริคอร์เดอร์ในยุคบาโรกมี 3 ชนิด คือ โซปราโน อัลโต และเทเนอร์ แต่ที่เป็นที่นิยมที่สุดคือ โซปราโนริคอร์เดอร์ ออร์แกน ออร์แกน เป็นเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดใช้ลม ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เป็นเครื่องดนตรีสำคัญในโบสถ์ ใช้บรรเลงประกอบบทเพลงร้องทางศาสนา ที่เรียกว่า เพลงโบสถ์ จึงมักเรียกออร์แกนที่อยู่ในโบสถ์ว่า เป็นออร์แกนโบสถ์ เมื่อมีลมเป่าผ่านท่อจะทำให้เกิดเสียง ท่อละหนึ่งเสียง ออร์แกนมีแผงคีย์สำหรับกดด้วยนิ้วมือ และแผงคีย์เหยียบด้วยเท้า ทิมปานี กลองที่ปรับระดับเสียงได้ มีรูปร่างคล้ายกระทะหรือกาต้มน้ำ จึงมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า เคตเทิลดรัม ตั้งอยู่บนฐาน ตัวกลองทำด้วยทองแดง ใช้หนังลูกวัวขึง มีสกรูอยู่รอบๆ
โยฮัน เซบาสเทียน บัค โยฮัน เซบาสเทียน บัค เป็นคีตกวีและนักออร์แกนชาวเยอรมัน เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม คริสตศักราช 1685 ในครอบครัวนักดนตรีที่เมืองไอเซอนัค แต่งเพลงไว้มากมาย โดยดั้งเดิมเพลงที่บัคแต่งนั้นใช้สำหรับเพลงที่ใช้ในโบสถ์ เช่น แพชชั่น โยฮัน เซบาสเตียน บัค เสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2293 ที่เมืองไลป์ซิก ผลงานของโยฮัน เซบาสเตียน บัค เป็นผลงานที่เรียงลำดับตัวเลขตามหลังคำว่า BWV ซึ่งมีความหมายว่าแคตตาล็อกผลงานของบัค ตีพิมพ์ขึ้นในปีคริสตศักราช 1950 เรียบเรียงโดย โวล์ฟกัง ชมิเดอร์ เป็นแคตตาล็อกที่ไม่ได้ถูกเรียงตามเวลาที่ประพันธ์ แต่เรียงตามลักษณะประพันธ์ของบทประพันธ์ จอร์จ เฟรเดริก แฮนเดิล จอร์จ เฟรเดริก แฮนเดิล เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1685 ที่เมืองฮัลเลอ ประเทศเยอรมนี มีชื่อตามภาษาเยอรมันว่า เกออร์ก เฟรดริช แฮนเดิล เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 เมษายน คริสตศักราช 1759 ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นนักดนตรีสัญชาติเยอรมันที่โอนสัญชาติมาเป็นอังกฤษ และได้กลายมาเป็นพลเมืองอังกฤษเต็มตัว ที่มีชื่อใหม่ในภาษาอังกฤษว่า จอร์จ ฟรีดริก แฮนเดิล ผลงานที่สำคัญของจอร์จ ฟรีดริก แฮนเดิล ได้แก่ ฮาเลลูยา เป็นบทเพลงแคนนอนในปีคริสตศักราช 1771 โดยจอร์จ เฟรดริก แฮนเดิล เป็นผู้ประพันธ์บทเพลงแคนนอนในเมืองมิดเดิลเซ็กซ์ อันโตนิโอ ลูซิโอ วีวัลดี เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2221 ที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี เขาเป็นนักแต่งเพลงและนักเล่นดับเบิลเบสชื่อดังในสมัยบาโรก นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์และพระอีกด้วย วีวัลดีได้รับการยอมรับว่าเป็นนักแต่งเพลงในยุคบาโรกที่ดีที่สุด อิทธิพลของเขาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ครอบคลุมไปทั่วทั้งยุโรป คนส่วนใหญ่รู้จักเขาจากการที่เขาแต่งเพลงให้กับเครื่องดนตรีเสียงประสานสำหรับไวโอลินและเครื่องดนตรีอื่นๆ อีกมากมาย ตลอดจนเพลงที่ใช้ในการบูชาทางด้านศาสนาและละครเพลงกว่า 40 บท ผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของเขาคือ ผลงาน The Four Seasons บทเพลงสี่ฤดู The Four Seasons เป็นชุดไวโอลินคอนแชร์โตสี่ชิ้นแต่งโดยอันโตนิโอ วิวัลดี เมื่อปีคริสต์ศักราช 1723 จัดเป็นชิ้นงานดนตรีชิ้นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคบาโรก